ก็ทักทายทุกคนนะครับ อยู่กับผมโป้ย Number Eight Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราทำอะไรดี วันนี้เรายังอยู่กับการแต่งรูปรถนะครับ ในเมื่อเราเป็นช่างภาพสายซิ่งนะครับ เราจะทิ้งตัวตนไม่ได้นะครับ ต้องแต่งรูปรถต่อไปนะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเวลาไปเดินอีเวนต์งานรถนะครับ ก็เราไม่ได้ถ่ายแต่รถเนาะเราถ่ายอุปกรณ์ส่วนควบด้วย ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องภายในนะครับ ก็ แต่ละอย่างเนี่ยผมว่ามันก็มีการตกแต่งรูปเนี่ยเวลามาแต่งเนี่ยมันก็ต่างกันนะ แต่งห้องเครื่องแบบนึง แต่งภายในแบบนึง แต่งข้างนอกอีกแบบนึงนะครับ ก็ไม่เหมือนกันไปซะทีเดียว การปรับแต่งมันอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าก็ไม่เหมือนไปซะทีเดียวนะครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้เอ๊ะมาทำคอนเทนต์แบบว่าแต่งรูปห้องเครื่องกันดีกว่า ก็เราเริ่มจากการแต่งรูปห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยไล่ไปภายนงภายในเดี๋ยวมีมาหมดแน่นอนครับ ก็ส่วนแนวทางในการตกแต่งวันนี้นะครับ ผมต้องการแต่งให้ตัวห้องเครื่องเนี่ยมันเด่นแบบว่ากระเด้งออกมาข้างนอกเฟรมเลยนะครับ แล้วก็ให้ข้างหลังเนี่ยหรือว่าตัวส่วนอื่นๆเนี่ยมันดูแบบว่า drop ลง ก็คือเอาเป็นว่าเน้นให้เครื่องมันเด่นขึ้นมาแหละ ส่วนอื่นก็ให้มัน drop ลงไปหน่อย ก็เดี๋ยวไปดูวิธีเลยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ใช้แอปหรือว่าโปรแกรม Lightroom บน พี ซี นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มี พี ซี ใช้ Lightroom บนโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นกัน แต่เครื่องมือบางอย่างใน Lightroom โทรศัพท์เนี่ย ถ้าเป็นตัวฟรีเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าเราแต่งตลอดอยู่แล้วเนี่ย ซื้อลงทุนซื้อไปเลยครับ คุ้มแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go โอเคครับ คลิปนี้ก็เหมือนที่บอกไว้หัวคลิปนะครับ เราแต่งรูปรถกันมาเยอะแล้ว เราแต่งห้องเครื่องกันบ้างครับ ลองแต่งอย่างอื่นดูบ้าง ก็ผมเชื่อว่านะว่าคอนเทนต์ประมาณนี้ผมว่าน้อยคนจะทำนะครับ เขาทำแต่งรูปรถก็แต่งรูปรถนี่เราแบบเจาะทุกอย่างครับ detail แต่งรูปรถ แต่งเฉพาะสีรถ แต่งเครื่อง เดี๋ยวมีแต่งภายในมีอะไรตามมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยทุกจุดของตัวรถเนี่ยการตกแต่งมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ บางจุดเราต้องการเน้นเด่นเน้นอะไรเราก็ต้องใช้ลูกเล่นที่มันต่างกันออกไปนิดนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มแต่งรูปเครื่องยนต์ตัวนี้กันเลย แค่ฝามูเก็ตนี่ก็เป็นแสนแล้วมั้งครับเนี่ยหือ คนแต่งแบบว่าดูแล้วกิเลสนะ ผมเชื่อว่าใครดูคลิปผมแล้วแบบเห็นแต่ละคันที่ผมถ่ายมาแล้วมาแต่งนี่ผมเชื่อว่ากิเลสเกิดกันทุกคนแล้วแบบยิ่งใครสาย Honda เหมือนกันนะยาว โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเลยครับ ตรงนี้นะครับผมว่าภาพรวมเนี่ยมันก็โอเคละ แต่ว่าผมจะเน้นเด่นเฉพาะตัวเครื่องไปเลยดีกว่า อ่ะผมใช้ตัวนี้ครับ Radiant Filter ผมเอา Radiant Filter มาทำไมนะ ผมเอา Radiant Filter มาเนี่ยปรับให้ส่วนอื่นมันเรียบนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูครับ ผมทำการวง Radiant Filter ให้คุมรอบตัวเครื่องยนต์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ ก็คุมรอบเครื่องยนต์ กินตรงเกียร์มาหน่อยก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมจะทำให้มันเรียบได้ยังไงล่ะ นี่ครับ ผมจะปรับ texture และ clarity ลงนะครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับ เมื่อไหร่ที่เราคุม Radiant Filter การปรับแต่งมันจะไปอยู่ด้านนอกนะครับ ไม่ใช่อยู่ในวง โอเค อันนี้เราปรับตัว texture ลงครับ ลบหนึ่งร้อยไปเลย clarity ลง ลบไปเลยครับ ประมาณ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่า เพียงเท่านี้ก็เครื่องเด่นชัดขึ้นมากว่าเดิมแล้วนะ เรามาต่อให้เด่นกว่านี้อีกนะครับ กลับไปที่ Radius Filter อีกทีครับ ขออภัย อ่า ทีนี้ผมจะปรับค่า Exposure ลงครับ ประมาณนี้กดดันไปครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ พออยู่ที่ภาพรวมแบบนี้นะครับ ให้เราปรับค่า Exposure ให้สว่างขึ้นครับ ถามว่าตรงนี้มันจะมีผลอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราใช้ Radius Filter เราปรับ Exposure ลง พอเราปรับลงไว้ภาพมันมืดเห็นไหมครับ แบบนี้ แล้วเรามาดันสว่างทำให้ส่วนนี้เนี่ยมันสว่างขึ้นแต่ไม่เท่าเครื่อง อ่ะ เป็นการเน้นตัวเครื่องให้เด่นขึ้นไปอีก พอได้แบบนี้นะครับ ก็มาต่อกันที่ Texture ครับ บวกขึ้นมาสัก ยี่สิบ บวก Clarity สัก ยี่สิบ ครับ Detail เครื่องก็จะสวยแล้ว แล้วก็มาปรับค่า Dehaze นะครับ ลบมาหน่อย ตรงนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันมือถือเนี่ย น่าจะเขียนว่าลบหมอกและควันนะ อ่ะ ก็บวกประมาณ สี่สิบ ครับ เสร็จแล้วตัวเครื่องเนี่ยแน่นอนครับ มีลูกเล่น มีน็อต มีอะไร เราต้องการเร่งให้สีมันสดครับ ปรับค่า Saturation นะครับ บวกขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาปรับค่า เอ่อ Sharpening นิดนึง สัก ยี่สิบ ครับ เวลาโพสจะได้คมๆ แล้วก็ปรับ Noise Reduction สำหรับภาพที่ถ่ายกลางคืน แล้วมันติด noise มาบ้างก็ปรับขึ้นมาสัก สิบถึงยี่สิบ ครับ ช่วยให้มันเนียนขึ้นสักหน่อย โอเค ตรงนี้ถ้าใครอยากให้มันเด่นกว่านี้ จะทำการใส่ขอบดำก็ได้ครับ มาเอฟเฟกต์แล้วปรับตรงนี้ครับ อ่ะ ก็เน้นเด่นเครื่องไปเลย แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ต้องการเนอะ ผมก็โอเคแล้ว ผมไม่เน้นขอบดำ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวดู before after กันเลยดีกว่าว่ามันออกเป็นยังไงนะ โอเค ภาพ before after ครับ อันนี้ฝั่งซ้ายคือ original ฝั่งขวาคือที่เราทำการปรับแต่งให้ตัวเครื่องเด่นนะครับ ก็ชัดเจนครับ ก็สังเกตดูตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้น ตรงฝาบน ฝาน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเด่นชัดขึ้นมาสวยกว่าเดิมนะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่าไม่ชอบอุณหภูมิแบบนี้เลยก็ปรับลบมาครับ อ่ะ เย็นๆ อุณหภูมิเย็นๆ เออ เย็นๆ ก็สวยครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ before อันนี้ after สำหรับคลิปนี้ก็เป็นแบบทริคการแต่งห้องเครื่องมาฝากกันนะครับ ก็ใครที่แต่งรูป ใครที่คิดว่าแบบเราถ่ายรูปรถมาแน่นอนครับ ถ้าเขาจอดเปิดฝาโปร่งอยู่ เราต้องถ่ายห้องเครื่องมาแน่นอน ก็มาดูเป็น guideline ได้ครับ เวลาไปแต่งห้องเครื่องจะได้แบบออกมาเด่นๆ เนียนๆ อย่างนี้เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมโป้ยนะไม่สแนปไปก่อนนะครับ